มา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 เดี๋ยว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 มา
ร้อยไหนวะ
ไม้แนวหน้าโอเคไม้แนวหน้าโอเค
นอกวงสองยังไม่เข้า
ปืนนอกวงใช่
รอรอรอ
ขวาขวาเร็วขวาเร็ว
ไม่เข้าปืนเมย์ไม่เข้า
ฟังกูมาแล้วไปรอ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 เอาดิเอาดิ
ไม้แนวหน้าโอเคเอ้า อะไรอะ
เล่นนี่เล่นนี่กูปาระเบิดไปแล้วกูปาระเบิด
ไอ้สัตว์มันนอกไอ้สัตว์มันนอกน้อง
ล้มหมดมันล้มหมดมันล้มหมด เราก็ล้มเราก็ล้มเหมือนกันเล่นหน่อยเล่นหน่อย
เอ้ยมึงเห็นเพื่อนตายหรอ
ยังไม่เห็นนะ
ตาย
ตรงซ้ายวงสายไกลสายไกลหลังเฮล่า
ตายตาย ตายตาย
มาวิ่งมาวิ่งมา
ขอบวงตรงอาสามห้าดำ
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง
อุ้ย
โดนยิงอ่ะโดนยิงอ่ะ
ดูไปดิดูไปดิ ไหลตกไหลตกไหลกา ฮะ เดี๋ยว
ซ้ายนะขวาเขามีนะ
เดี๋ยว มีคนจุ่มเว้ย เอาตบเราหน่อยเพื่อน ASAP ASAP เอาตบเราหน่อย
ไปขวายกไปขวาได้นะยกไปขวาได้นะยกไปขวา
สวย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 
ขวารถแดง
เออ ไม่โดนซ้ำ เออ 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 เออ
ที่ไหนอ่ะบอกปืนหน่อยเลย
เขาอยู่ตรง
ยิงอยู่
เฮ้ยลงเอ้ย
ล้ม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 
ยิงอ่ะพี่
จากสมเนินยิงอ่ะปืนใครยิงวะปืนหลังปืนหลังปืนหลัง
ปืนแล้วเอาไปไม่ทำอะไรเลยให้กูเล่นอะไรดี
เพื่อนใช้ศพนะครับ
บ้างกูเล่นบ้างขอเล่นบ้าง
มาชมพูมาชมพูตัวนึง เอามาชมพู
เอแซฟ124น้องไหวไหวเอแซฟไหวอยู่แล้วน้อง
สวยสวยสวยจับโป๊
น้องสวย
ดึงตัวออกได้ดึงตัวอีกรอบได้ดึงตัวอีกรอบดึงตัวอีกรอบดึงตัวอีกรอบ
เอาศพดิเอาศพดิ
ผัดขาวผัดขาวผัดขาวเอาผัดขาว
ศพหน่อยจับศพหน่อยมาเอาผ้าขาว
ปืนตายปืนตายปืนตาย
เอาผ้าขาวเอาผ้าขาว
ยิงสองผัดขาว
เอาผ้าขาวเอาผ้าขาวส่งมาเอาผ้าขาว
สัตว์อย่าลามปามไอสัตว์อย่าโดนตีในสัตว์เหี้ยขยะ
ตกเป็นระเบียบนะดิใครไม่ว่างก็อุ้ม
จะด้วยพี่น้องจะด้วย
จะตบหน่อยตรงเอาผ้าดำน่ะตีกันสี่ห้าคนน่ะตรงไอ้หัวแดงอ่ะ
พี่ไรก็รับขอแรง อ๋อเอ้ยใครรั่ว
ไอ้เหี้ยขึ้นอีกแล้ว
ไม่ใช่
พี่ยูซีจุมดีพี่ยูซีจุมดี
เวลาดิเวลาดิ
อ๋อไม่ใช่ขึ้น
ไม่ได้ตีเลย
เออคุยเรื่องตีใครเลยเฮีย
อุ้มหน่อยอย่า
เหมือนพวกตัวตลกมาเดินเล่นน่ะไอ้
โง่ สวยครับ
ไอ้วิลลี่เล่นพี่เหรอ
หวย
เอาเดี๋ยว เอา
ไหนไหนไหนไม่กูขอคุยหน่อยวิลลี่ไอเลนไอวิลลี่มันได้ไปจุ่มไหมไอเลนบอก
มันไม่ได้ไปจุ่มหรอก
ตีบ้าง
อะไรนะนั่งไอโซนเลย แม่งนั่งไอโซนหลุดโซนเลย
ไอ้บูมวิ่งมาตรงสแตนบูม
มา
ยังไม่ได้เป็นสักคำวาย
ไอ้ EMP ปริศนาก็ว่าไอ้ลิศเนี่ย
ได้กี่ตัววะ
ไหนวะ
สแตน
ได้กี่ตัวนะ
ส้มอ่ะ
แค่ตัวเดียว
รถเขาไม่ได้นะเว้ยรถเขาไม่ได้เทรดมาให้นะเว้ย
ตีไป
ฮัลโหล
ตีมืออาวุธติดพิษเนี่ย
โลเขาไม่ได้โอนรถนะเขาแค่เบิกรถนะอย่าทำรถพังนะอย่าทำรถพังอย่าทำรถระเบิดเด็ดขาด
6ตัวไม่ใช่น่าจะสี่ห้าตัว
เหมือนเขารู้ไอ้เหี้ยว่า
ช่วงนี้เราลำบากนะเว้ย
ไม่ยิงยับเลยไอ้เหี้ย
ประหยัดหน่อย
รู้ว่ากูมา
ได้4ตัว
เงินแก๊งก็ไม่
เขารู้ว่าไฟตรง
หัวแก๊งมันไม่ทำอะไรจริงนะเว้ย
เจอกันโกดังนะโกดัง
กูอยู่ไอ้คันแดงเนี่ย
พูดอะไร
เนี่ย
เอาหาดดำไปอายุ
ไอเทลอย่าเข้าวงไป
ลาเทลมาสิครับ
รถอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยครับ
คันดำไหนมึงว่ากูอยู่คันแดง
ฝั่งบ้านโน
เฮ้ยโหลคันสีแดงไอรอดกลับมาเดี๋ยวน้องกล่องซ่อมซ่อมหน่อย
เทสลาดำบ้าน
พี่อยู่ไหน
เนี่ยพี่อยู่หน้าเองตรงมาตรงมาตรงมา
พี่ขึ้นตรงทางหน้าวะ
พี่อยู่อาบาดแดง
นี่วิ่งมาตรงนี้พี่ตรงสแตน
ที่ว้าวโกดังมาตัวซ้อมอ่ะ
ลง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 
มาผู้หญิง
ลงลงลง
เหี้ย
เฮ้ยกูไอ้ควาย
มารับเอแซมมารับเอแซมมารับกูจะปาระเบิด
เทวเราด้วยเทวเราด้วยเทวเราด้วย
ล้ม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 ไม่ขอ
บูทหน่อยบูทหน่อยบูทหน่อย
เอแซมเล่นหน่อยขอล้มเยอะขอล้ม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 
หลังบ้านมันคือหลังบ้าน
ไอเทวฮะไอเทวโดนไม้เดียว
ดึงตัวบอกดึงตัวบอกพาดึงตัวบอก
ปืนล้มปืนล้มเอาปืนหน่อยล้มละปืนซ้ายบ้านเราบ้านเราไอ้ลิศแก้ปืนบ้านเราหน่อย
นี่ลุกพอดี
ปืนหลังเข้า
ลุกดิลุกดิโอ้ยเหี้ยไม่น่ารอมันลุกเลย
ไปตรงนี้อยู่
ใช่ปะมีคนล้วงปืนแล้วใช่ปะ
ขึ้นไปนะ
มาหน่อยเพื่อนหายเพื่อนหายเพื่อนหายเอาเพื่อนกดไปกล้ายังเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหาย
ไม่กล้าไม่กล้าเปิดแล้วกูเปิดแล้วกูเปิดแล้ว
ปืนอยู่นี่นะฝั่งที่เราเข้ามานะ
โง่ไอ้สัตว์
เอาศพไปก้าเอาศพไปก้า
โง่ไอ้สัตว์ดึงศพไป
อะไรอ่ะ
เจ๊มึงโดนกูแน่ไอ้เจ๊
เพื่อนเนี่ย
ชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดีชุบเพื่อน
เรียกช่วยไหม
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยไม่เป็นแล้วไอ้เหี้ยผวาแล้วงงแล้วไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรดีไอ้สัตว์
ปืนใครแก้ปืนหน้ากูหน่อยเดี๋ยวตรงที่เก็บกักศพอ่ะกักศพ
ไอ้สัตว์โดนไม้มหัศจรรย์
เทวเทวเทว
ล้มแล้วล้มแล้วปืนล้มแล้ว
ย้ายส่งมาย้ายส่งมากูปัก EMP แล้วปัก EMP แล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่นไปเลย
ล้มอีกคนล้มอีกคนล้มอีกไอ้สัตว์เหี้ยขยะเอ้ยต่อ
โอ้
ต่อศพหน่อยเอ้ยต่อศพหน่อย
หลัง
เฮ้ยเฮ้ยกูตาย
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อย
โอ้หมดละ ไม่
ไม่เกิดอะ
กี่เอ้ยยิง
นี่แหละ
เหี้ยอะไรวะ
ไฟเป็นไงบ้างกลางไฟเสียงอย่างเงียบครับพูดกันหน่อยน้องชาย
โอ้ยเหี้ยปืนมัน
ชิวชิวชิวมาศพบ้านเรามากลับบ้านเราสิมากลับบ้านเราสิ
เอากักหน้าวาร์ปกักหน้าวาร์ป นี่เจอรี่เซียนไหม เอ้ยมีไม้ใช้เท้า
โอ้ทำอะไร
เออใครอ่ะมีไม้ใช้เท้า
มีไม้ใช้เท้าลงเป็นไม้เท้า
ไอของมึงไว้เลย
เหี้ยอะไรเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้ทำอะไรเลยวะ
ช่วยขึ้นหน่อยช่วยขึ้นหน่อย
สวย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 
วิลลี่อยู่ไหนวิลลี่
เฮียวิลลี่กระเติกเว้ยเฮีย
เอาหมอขนาด
วิลลี่รถอยู่ไหนวะ
เนียนหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
นี่เอาผ่านขาว
รีบไปตรงก่อนวิลลี่
ฝั่ง EP นะฝั่ง EP นะ
ไอ้แซมมาดิคือระเบิดกัน ASAP มารอดิกูปาระเบิดกันอีพีนะ
ลงดิ
เฮ้ยมึงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งชนเลย
เพื่อนยังไม่สั่งดันเลยมึงรีบไปไหนวะเฮ้ยไปเล่นนี่ไปเล่นนี่
ไอ้เจ้านี้มาไอ้
ปืนหลังเอาผ่านชมพูปืนหลังเอาผ่านชมพูล้มนะแต่อีกตัวลงไหนไม่รู้
ยิงหน่อยใครยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ปืนลงหลังบ้านเรา
200
ขวาฟ้าขวาฟ้าหลังบ้านเรา ขวาฟ้าลงหลังบ้านเราตัวนึง
หน่วยก็เตะนะ เอ้ยเปิดโอเมก้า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 
เปลี่ยนบ้านมึงเปลี่ยนบ้านมึงเปลี่ยนบ้าน
เฮ้ยกูโดนผู้หญิงอีกแล้วโอ้ โดนผู้หญิงสองรอบแล้ว เอ้ยมาจี
นี่คือรู้ป่าววันนี้
เออ
เดี๋ยวชุบต่อเดี๋ยวชุบต่อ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 อย่าเพิ่งเล่น
ไปชุบไปชุบไปชุบไปปืนอยู่
ปืนให้หน่อย
เอาไปดิ
ปืนล้มสองปืนล้มสอง
เข้าไปเข้าไป
เอ็มจุ่มนี่จุ่มนี่จุ่มโอเมก้าได้ปะมาจุ่มนี่จุ่มเพื่อนเลยได้ปะ
กูโดนกดไปไม่ได้กูโดนกดนะ ไปถึงศพกันนี่
จะโดน
ได้ปะยังมีเพื่อนคนไหนตอนไปจุ่มได้ปะ
ยังอยู่นะเดี๋ยวชุบล้อมนอนชุบข้างนอกอยู่นะชุบข้างนอกอยู่ โดน
เอ้ยกูวิ่ง
มาจุบได้พี่ผมมาจุบ
ไม่ถึงแล้วกูไม่ถึงแล้วจุ่มเลยจุ่มเลย ใช่ปะกูล็อกกดอีกนะ
ปืนอยู่บนเห็นป่ะ
ปืน
ก่อนได้ปะจุ่มก่อนได้ปะเปิดมาใกล้มึง
กูลองวิ่ง
ล้มปืนราคารถปืนราคารถ
วิ่งทะลุมา ตื่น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  ที่ฝั่งซ้ายกูโดนเกี่ยวตามผู้หญิง
รอด
ไอ้เหี้ยกูว่าโดนยิงอีกแล้ว
รีได้ป่ะรีได้ป่ะ
แม่งผมกู
มึงรีอีกได้ป่ะมึงรีอีกป่ะ
น่าจะตาย
ป้ารีได้ป่ะมา
แต่ได้อยู่
รอได้ป่ะ ตรงกลางเดี๋ยวกูยิงปืนนะ กูโดนซ้ำกดไอ้กูไหนปะ กูดึงศพแล้ว
ปืนก่อนช่วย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 ปืนก่อน
ตบดึงศพ ไฟเบรกอ่ะไอ้แก้ได้ป่ะ
ชุบต่อชุบต่อชุบต่อเร็ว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 
แล้วปืนไหนปืน
ซ้ำกูโดนซ้ำเบ้กูโดนซ้ำ เล่นกูโดนซ้ำเห็นว่าตรงกลางอ่ะ
กูโดนตีแป๊บนึง มึงเล่นมาก่อนนะมึงช่วยไปโปรยอ่ะ
นี่ตัวแฟนให้หน่อย
ตายแน่นอนเลยวะ โอ้โห
กูโดนยิงอีกนะตอน
อย่ามือว่างอย่ามือว่างดึงศพมาหน่อยดึงศพมาดึงศพมา
กูว่าจบไฟนี้มีคนโดนด่าแน่ มีงานบ่นกันในวอลอะ
บนเดิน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 
มาเต้นเอาแรงเร็วเปียละเร็วเร็วอย่าให้กูพูดเยอะตัดรอพี่โปรอพี่โปรอพี่โป
มึงเห็นข้างหลังป่ะไอ้ลิ้นซ้ายไอ้เหี้ยเนี่ยปืน
ไหนหาปืนหน่อยหาปืนหน่อยมีป่ะ
เพื่อนกูสัตว์
ปืนกี่อันข้างในอ่ะ
ยังไม่มีนะยังไม่มียังไม่เห็นนะ
หนึ่งกระบอกหนึ่งกระบอกหนึ่งกระบอกหนึ่งมันมีกระบอกหนึ่ง
กระบอกหนึ่งข้างหลังเลยปืนไปตัวนึง
เดี๋ยวกระบอกเดี๋ยวปกติแล้ว
กระบอกเดียว
ฮะ
ไอ้ทับเดินเข้าไปนิดนึงไอ้ทับเข้าไปนิดนึง เดินมาอยู่ข้างหน้ากูโดนยิงกูเป็นตัว
ลงสองปืนลงสองปืนลงกลางไฟสอง
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งแล้วล้มหนึ่ง
กลางไฟสอง
ลอง
เดี๋ยวกูเล่นเดี๋ยวกูเล่น
ปืนหน้าเทสลาตัวหนึ่งนะ รอปลาระเบิดดิระเบิดมาระเบิดมาหลบดิหลบดิ
ระวังระวัง
ก็ล้มเหมือนกันมันก็ล้ม
รอใจเย็น
มึงฟังกูนะลุกรอบนี้มึงเตรียมเข้านะรอ
ขอเปิดเพลงเลยแล้วกัน
เตรียมเข้านะ3 2 1ไปเข้า
ล้มสองกูล้มสอง
ล้มสองอ่ะ
ดึงศพมาดึงศพขวา
ดึงศพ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 
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมาดึงศพ
มา
อุ้ยมันตายเยอะมากมันตายเยอะมากมันตายเยอะมาก
มึงอย่าไหลดิดึงดึงดึง
ล้มแล้ว
กูตายสัตว์
ล้ม
ดึงศพมาดิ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 
ดึงศพไปดิดึงศพไปก่อนดิเอาศพไปก่อนดิ
ชุบแล้ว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 
ดึงศพมาดิมันดึงศพมาดิ
เอ้ยเอาจริงให้เพื่อน
ปืนล้มไกลปืนล้มหน้ากลางปืนล้มหน้ากลางเห็นปะ
เปิดโอเมก้าเปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาเพื่อนหน่อย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
หลังบ้านสามศพเองมึงส่งมาดิ
เอฟเอฟเพื่อนหน่อยเอฟ
ได้ยิงปืนไม่ได้ยิงปืนไม่ได้ยิงปืนไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดึงศพมาต่อศพมาต่อศพมาเอาดิในวอเยอะต่อศพมาต่อศพมาดิต่อศพมาดิ
ศพมาศพมาศพ
มา
ซ้ายก็โดนซ้ำว่ะก็โดนซ้ำบ้านมันหลวคันหน่อยคันหน่อยพ่อ
ยิงปืนซ้ายหน่อยยิงปืนซ้ายหน่อย
อะไรหลังงาน
โว้ยไอสัตว์ ถึงปืนซ้ายป่ะเพื่อนไปจบนี้เนี่ย
ความนะจุลบ้านนะจุลบ้านมาแล้วพี่พี่
มาลูบ้าน
ไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้
ล้มล้มล้มขึ้นขึ้นหน่อยดิปืนซ้าย
ขึ้น ปืนมันยิงยังไงวะ
แกปืนหน่อยปืนรถข่าวรถข่าวปะ
รับแล้วรับแล้ว
ปืนตายแล้วตัวนึง
สวยสวยสวย
ปืนหน่อยไรปืนหน่อย
ไปแกซ้ำให้
ทับปืนหน่อยทับปืนหน่อยเจอแล้วนะผม
เฮ้ยตัวอยู่ไหนวะ
แตกไม่ขอแตกมึงเล่นง่ายๆไอ้เหี้ย
อะไรสัตว์ดึงเพื่อนหน่อยเพื่อนตรงกลางไฟหน่อย
ดึงเพื่อนไว้เลย
หลังอีโวอีโวซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยหลังอีโวตัวนึง
เพื่อนเยอะชนะแล้วเปลี่ยนมีเล่นเลยตรงกลางอ่ะ
เราคิดแล้วมันไม่มีตัวทะลุเลยคิดแล้ว
เลียมพร้อมเลียมช่องอุ้ย
คิดแล้วใจเย็นวอเต็มวอเต็ม
ไปซ้ำเลยหลังแจ๊ดอะ
วอเต็มวอเต็มวอ25วอ25
แต่แจ๊ดมึงไม่
วอ22
เหลือ10
ดึงศพไปด้วยดิ
วอ10อะไร
วอเขาวอเขาวอเขา
เฮ้ยอะไรของมึงวะ
เมื่อกี้กูเข้าวอเขา
เออเก่งแล้วเพื่อนเก่งแล้ว
โฮปกูลั่นไหมโฮป
ไอ้เหี้ยที่เล่นผิดเล่น
อะไรไม่ได้จุ่มนะมันตีไปสี่ตัวตรงปืน
เดี๋ยวจะหดไม้หดไปแต่ไม่ได้หด
วิลลี่ไหนวิลลี่
ตรง R35 ชมพูฝั่งบ้านเขาเลย
ลงรถแล้วจุ่ม
ไม่เรียกให้นะกัน
เล่นก่อนแล้วกันนะ ลงเลยป่ะวิลลี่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 
เฮ้ยได้มาส่งเอเซมมาลงกับเพื่อนหน่อยเพื่อนโดน
ดูเพื่อนดิเพื่อนดูเพื่อนด้านหลัง
ถอยก้อนถอยก้อนเดี๋ยวกูปาระเบิดกันให้ถอย
เพื่อนอะไรไอ้วิลลี่ขับมึงเมาปะเนี่ย
เฮ้ยวิลลี่ส่งไกล
มาลงดิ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 
ระเบิดแกอยู่
ไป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 
ลงนะ
มาลงดิมาลงดิมาลงดิ
เล่นน้องชายพี่ปาระเบิดให้เยอะมากน้องชายขอลบเยอะมากขอ
ปืนล้มสองปืนล้มสองกันไปดิกันไปดิไปดิ
ศพเนี้ยการศพเนี้ยการศพแม่งดิสัตว์
ไอ้กูฝั่งอีพีหลังบ้านนะไอ้สัตว์มึงขี่ออกมึงขี่ออก
ศพไปศพไป
ปืนเอาผาดแดงครับปืนเอาผาดแดง
ปืนกระแพงแดงล้ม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 
ปืนล้มมา35ล้ม
โอเมก้าได้ดิ
ล้มขวาปืนล้มขวาปืนล้ม
ก้าได้ดิปลดโอเมก้าได้ดิคนนึง
เอาเพื่อนหน่อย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 เด้งศพมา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 
เปิดโอเมก้าแล้วเปิด
เปิดแล้ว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 
ไอสัตว์วันนี้มันซวยมึงจริงไอ้เหี้ยกูบอกให้วันนี้มันซวยมึงจริงไอ้เหี้ยโนมันนี่มึงโดนแล้ว
เดี๋ยวให้เทลยืมไว้อะไรครับผมไม่ได้ใช้ไง
เลยทำปืนหน่อยทำปืนหน่อยไอ้บูทำปืนทำปืน
ไปบ้านเรากลับมาเล่น
ปืนตาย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 
ไอ้รอเดียวจอ
ลุกปืนหลังมาลุกไอลิสปืนหลังมาลุก
เชี่ยวหลังอูตังไอ้สัตว์
ไอลิสไอลิสก็โดนซ้
เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอกกูเองกูเองกูเอง
ไฟก่อน
จบเลย
เติมเพื่อนแล้วต้องเอาผ้าแดงก่อนเอาผ้าแดงเพื่อนน้อย
ทำเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์
เอาผ้าแดงเพื่อนน้อย
ไอ้เหี้ยมึงโง่
เหี้ยอะไรล่ะทำเหี้ยอะไร
คุยแหละแล้วเป็นคุยแหละ
ทุกคนอย่ายัดมั่วอย่ายัดมั่วค่อยๆเล่นอย่ายัดมั่วค่อยๆเล่น
ตรงเนินนะฮอปหลังตรงเนิน
มาช่วยเอาผาแดงหน่อยหลังไฟเยอะไปช่วยเอาผาแดงหน่อย
โปหน้าโปหน้าโป
ไอสัตว์ควยไหมล่ะควยเนี่ยไอสัตว์กูมีแต่ควยเนี่ยไอสัตว์
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ควยไหมล่ะมึงว่าควยแล้วกูว่าควย ควยไหมล่ะไอสัตว์ โง่ไอสัตว์
หน้าชุบมันชุบมันชุบหัวตั้ง
อันนี้ชี้สอง
คุยอะไรมึงร้องคุยอะไร
เอาควยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ด่าไม่ได้เหี้ยอะไรมึง
เอาควยไอ้สัตว์
หลังว่าเรา
ที่เดิมเล่น
เหลือเปล่าด่า
ซ้ายตรงซ้าย
ควยไอ้เหี้ย
ไว้ล่วงดิมึงไอ้น้องล่วงดิสัตว์ล่วงดิขี้กระจอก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 
กำลังไปกำลังไป
ตีเผื่อใจเผื่อไปชนะเฉย
มึง
เฮ้ยโอ้โห ลงกันมั่วเลยนะอุ้ย
ไม่นัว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 โอ้
มั่วเลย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 งานมั่วงานมั่วงานมั่ว
งานเลื้อนเลยงานลงงานลง
แดงเลยแดงเลยตาย
มึงขับ35มาแล้วใช่ไหม
พี่นี่กูถามว่าตอนกูคนเป็นป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย งานถังหน้าเหรอ
ไม่เป็นเลย
งานถังหน้าเหรอ
ขอไปเลยแล้วกัน
เอแซฟขอทะลุมาชุบเอแซฟทำอะไรก็ได้ที่เหลือเอ้ยขอทะลุมาชุบเพื่อน
กระเติร์กอย่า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 กระเติร์ก
กลับก่อนกลับบ้านกลับบ้าน
ดำพอดีอ่ะฮอปแล้วพี่ยิงเองอ่ะฮอป
โอ้ยเฮียแล้วแม่นด้วยให้เม็ดเดียวไอ้เฮีย
ไอ้เชี่ยแล้วแบบดิเชตมันแล้วเป็นอย่างนั้นอ่ะ พี่เชี่ยเลยมึงอย่าทิ้งกูสิ
ไอ้
ทิ้งกูไปซ้ำปืน
แรกไม่กูจะบอกว่าตอนแรกอะที่เราตกขับวงอะ5-6 คนอะมึงตกอะ แต่ว่า
แล้วคุณจะไปกับผมหรือเปล่า
ดีที่กูปาระเบิดแก้ทันไอ้5-6 คนแรกมันโดนฆ่าหมดเลยนะเว้ยเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จริงจะซวยนะเว้ยเอาใหม่เอาใหม่รอบหน้าขอไม่พลาดขอไม่พลาด
จ้องมันยิงอ่ะ
วิลลี่อยู่ไหนวิลลี่
กูจะปาระเบิดมึงอย่าไปมึงอย่าไปเพื่อนยังไม่ข้ามเลยรอก่อน
JK เหี้ย
เพื่อนยังไม่ข้าม
ชอดูจี
ตัวอยู่ในไฟตัวหนึ่งน่าจะยังไม่ลง
มึงรอมึงรอมึงรอกูนะ
เว้ยปาดเอาเหี้ย
ไม่เดี๋ยวมันล้มเหมือนกันเดี๋ยวมันล้มเหมือนกันมันล้มเหมือนกันมันล้มหมดมันล้มหมดมันล้มหมดเอาดิเอาดิ
มันล้มเยอะมันล้มเยอะ
เข้าไปเอา ASAP เข้าไปเอา ASAP เข้าไปเอาเล่นข้างในไม่เล่นขวาเล่นข้างในได้ยินไหมเล่นข้างในไม่เล่น
เอ้าฮะกูประกันเพื่อนนี่เอ้ย
ยังไม่เปิด EMP เอ้ยเปิดโอเมก้าหน่อย โอเมก้าอยู่ที่ใครเปิดหน่อย
รักเพื่อนแท้ๆโดนอีก ชัดเลย ชัดเลย เฮ้ยไอ้นั่นเปิดโอเมก้ามาแล้ว สวย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะโดนนะเพื่อน
ไอ้มาสแตนนี่ตัว BM ขาว
ปืนเหรอ
มันลุกกันหลังสแตนอ่ะหลังสแตนมันลุกอ่ะ
เพื่อนอยู่นะ
สวยว่ะโอ้โห <coughs> ก่อนโดนเสีย
พี่แมวหลังมาพี่แมวหลังมาพี่แมวปืนหลัง
เออ
ปืนตายหมดปืนตายหมด
เจซีไม่มาเพื่อนกันเหรอน้องเจซี วันหลังเอาเพื่อนนะเรามีโอเมก้า
มาป้าแต่มึงกลับเล่นด้วยกันมึงกลับด้วยกันหลัง
กลับมารวมก่อนกลับมารวม
กบไปดิต้องสแตนหัวมาต้องสแตนหัวมาต้องสแตนหัวมาต้องสแตนปืนเกิดปืนเกิด
ให้ลิลลี่ยิงเนี่ย
หลังฟันหลังปืน
ไม่ได้เล่นเลยไฟนี้
มึงกลับมาเล่นสแตนมึงกลับมาเล่นสแตนดิวะไอ้แซมไอ้เหี้ยมาเล่นดิ
เอาปิดได้มันทะลุตรงอ่ะ
ตบออกดีปืนอ่ะที่มันอยู่ข้าง
ไอ้ควาย
เดี๋ยวชุบกันนะ
ทีมมันนะไปโยโยโยทีมมันนะโย โย
สแตนนะเอเลนได้ขนาดสแตนนะ
ควายเลยมึงไอ้ที่ยังโง่อ้าวไอ้เหี้ยนี่ด่ากูเว้ย
เอาศพไปดิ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 เอาศพไปเอาศพไปกับนายสแตนเอาศพไปไปกับนายสแตน อย่าติดไหลกันดิเอาศพไปกับนายสแตนให้หมด
แม่งด่าเลย ไปด่าแม่งคืนก่อนไอ้เหี้ยแม่งด่ากูไอ้สัส
ปืนเขาหรือปืนกู
ไอ้เหี้ยวันนี้มันไหล
ซ้ายมือไกลอ่ะใครวะพวกมันป่ะซ้ายมืออ่ะเนาะไอ้โล่งๆเลยอ่ะ
ไกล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 
ไกลไกลกดข้างในกดข้างในซ้ายไกล สบายสบายเนาะบ้านเรา
เฮียจามันบู เฮียไม่ไหวว่ะเฮียไม่ไหวเฮียกู จามันบูไปหา
เฮ้ยพี่บอสไอ้เหี้ยกูจิ้มผิดคนว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครวะไอ้สัส
กูจิ้มชาโด JK เหี้ยไปจิ้มโดนโปโลลีเนี่ย